ช่างกล้าจริงๆ กัมพูชาประกาศระงับการสั่งน้ำมันและก๊าซจากไทย มีผลตั้งแต่เที่ยงคืนคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ วันนี้ 22 มิถุนายน 68 ครับ ฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียระบุว่า ตั้งแต่เที่ยงคืนคืนนี้ต้องระงับการนำเข้าน้ำมันและก๊าซทุกชนิดจากประเทศไทย ซึ่งบริษัทจัดจำหน่ายน้ำมันในกัมพูชา มีความสามารถในการเข้าถึงเชื้อเพลิงและก๊าซจากแหล่งอื่น เพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการภายในประเทศของประชาชน แม้จะเป็นเพียงเดือนเดียว แต่ตลอดไปก็ไม่ใช่ปัญหา เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนคืนนี้ การนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซทั้งหมดจากประเทศไทยจะถูกยุติลง บริษัทจัดหาเชื้อเพลิงในประเทศกัมพูชา สามารถนำเข้าจากแหล่งอื่นอย่างเพียงพอ เพื่อตอบสนองความต้องการเชื้อเพลิงและก๊าซภายในประเทศ แล้วการประกาศของฮุนมาเน็ตก็มีขึ้นในวันเดียวกันพอดีเป๊ะเลยนะครับ กับที่รัฐสภาของอิหร่านได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งจะทำให้ปริมาณน้ำมันดิบของโลกหายไปประมาณ 1 ใน 5 หรือว่า 20% เลยนะครับ แล้วยังรวมไปถึงก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับ เพื่อเป็นการตอบโต้สหรัฐอเมริกาที่มาโจมตีที่ตั้งทางนิวเคลียร์ 3 เมืองของอิหร่าน ซึ่งก็จะทำให้ทั้งราคาน้ำมันดิบ ราคา LNG เตรียมพุ่งสูงขึ้นแบบติดจรวดเลยครับ ปริมาณน้ำมันดิบก็ดี ปริมาณ LNG ก็ดีที่จะหายไปจากตลาดโลกช่วงเวลาหนึ่ง รวมถึงราคาที่เพิ่มสูงขึ้น ดูซิว่ากัมพูชาจะไปนำเข้าหรือว่าไปซื้อมาจากประเทศไหน พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีมุมมองยังไงบ้าง บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ